สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศที่แปลงหญ้าแพงโกล่าของชาปัญญาฟาร์มนะครับ หมู่ที่ 2 ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ แวะเข้ามาพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องกะจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือก็มี FC นะครับ ผู้เพิ่นคอมเมนต์พูดคุยกันกับเฮาประจำนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ปลูกแพงโกล่าคือกันนะครับ แต่เพิ่นตัดหลายรอบแล้วนะครับ แต่หญ้าเพิ่นบ่หนานะครับ หญ้าบ่หนาจักเทื่อนะครับ กะชาปัญญาฟาร์มก็สิแนะนำจังซี่นะครับ ว่าคันหญ้าที่ปลูกมันบ่หนา มันสิเกิดจากหยังได้แน่นะครับ หนึ่งเลยก็คือตอนเราปลูกเราใช้ท่อนพันธุ์ไม่มากนะครับ แพงโกล่าก็อาจสิยังเลื้อยบ่ทันเต็มแปลงแล้วเฮาก็ไปตัดก่อนนะครับ พอเฮาตัดแล้ว คราวเนี่ยดินบางเทื่อดินเฮาอาจสิบ่ดีนะครับ ดินบ่ดี แพงโกล่าก็งามเร็วบ่ได้ เลื้อยบ่เก่งนะครับ แต่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย ถ้ามันไม่หนาเนี่ย ทางชาปัญญาฟาร์มเนี่ยครับ ทางผมมองว่า ปุ๋ยอาจสิบ่พอนะครับ เพราะว่าแพงโกล่าเขาก็มักฝุ่นคือกันนะครับ ค่อนข้างมักฝุ่นคือกันนะครับ คันฝุ่นถึง ได้รับฝุ่นได้รับน้ำตลอดเนี่ย คราวเดียวนะครับ คราวเดียวเขาหนาเขางามเขาจอดกันขึ้นงำหญ้าอื่นได้เลยนะครับ คันฝุ่นเนี่ย สมมุติว่าฝุ่นเฮาเอาไปใส่ให้เนี่ย เฮาก็ต้องมีวิธีการใส่คือกันเด้ครับ คันเฮาเอาไปยายไว้ เฮาเทเป็นจุดเป็นกอง แพงโกล่าก็สิงามแต่หม่องที่มันถืกขี้ฝุ่นนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ คันเฮาเทเป็นจุดเป็นกอง มันสิเขียว แล้วมันก็สิขึ้นยาวกว่าเขากับหม่องที่มันมีขี้ฝุ่นนะครับ หม่องรอบๆข้างก็สิออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ อาจสิบ่เหลืองนะครับ เขียวแต่บ่แม่นเขียวเข้มนะครับ ก็สิเขียวอ่อนๆธรรมดานะครับ แต่วิธีการในการเทเนี่ย เวลาเฮาเทฝุ่น ชาปัญญาฟาร์มของผมเนี่ยสิใช้การเทแบบให้มันเป็นตารางนะครับ เฮาสิเทโรยเป็นยาว แล้วก็ยาวหนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่ แล้วก็จนกว่ามันเต็มแปลงแหละครับ กะระยะเอานะครับ ว่าความห่างเท่าใดนะครับ แล้วเฮาก็เทขวางเป็นตารางนะครับ ให้มันเป็นตาราง เพื่อหยังครับ เพื่อหยังติ เพื่อเวลาที่ฝนตกลงมานะครับ ฝนตกมามันถืกขี้ฝุ่นนะครับ น้ำก็สิชะล้างขี้ฝุ่นออกไป มันก็สิแผ่ออกนะครับ แผ่ออก หมู่หนึ่งแผ่ออก หมู่หนึ่งแผ่เข้า มันก็สิได้รับฝุ่นในปริมาณที่ หม่องถืกเส้นตารางก็สิได้รับหลายแน่ ถูกต้องบ่ครับ หม่องที่น้ำพัดพาไป มันก็สิได้ฝุ่น ยังพอได้ฝุ่นคือกัน มันก็สิเริ่มเขียว เริ่มหนาขึ้นเต็มแปลงหลายกว่าที่เฮาสิเทเป็นกองนะครับพี่น้องครับ ชาปัญญาฟาร์มสิแนะนำจังซี่นะครับ สำหรับหญ้าแพงโกล่า จากประสบการณ์ที่เราปลูกหญ้าแพงโกล่าใส่ปุ๋ยมานะครับ แพงโกล่ามักขี้ฝุ่นหยังกว่าหมู่ครับ เฮาบ่เคยใส่ขี้หมู อันนั้นเฮาบ่เว้านะครับ เฮาบ่เคยใส่น้ำขี้หมู อันนั้นเฮาบ่กล่าวถึง แต่ชาปัญญาฟาร์มว่าแพงโกล่ามันมักขี้ไก่กว่าหมู่ครับ ขี้ไก่เนี่ย คือถ้าเฮาเอาขี้ไก่มาใส่ ใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ ใส่ช่วงเอาต้นฝนเนี่ยครับ เฮาบ่ต้องใส่ฝุ่นอีกจนถึงธันวาเลยนะครับ ต้นฝนมาช่วงปลายเมษา ช่วงต้นพฤษภาเนี่ยครับ คันฝนลงเนี่ย เฮาใส่ขี้ไก่ ขี้ไก่เนี่ยมันสิเฮ็ดให้หญ้าแพงโกล่างามได้จนฮอดเดือนธันวาเลยนะครับ เฮาบ่ ฝนมาถืกงามอีก ฝนมาถืกงามอีกนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องใส่ฝุ่นอีกนะครับ แต่ขี้ไก่มันก็ค่อนข้างบางพื้นที่ก็หายากนะครับ อย่างของชาปัญญาฟาร์มเนี่ย เฮาก็จำเป็น เฮาบ่มีเงินสิไปซื้อขี้ไก่ดอกครับ แต่เฮาอาศัยว่าเฮาขายขี้งัว 3 กระสอบ 100 เฮาซื้อขี้ไก่ 4 กระสอบ 100 นะครับ คันรถลองขาลองเขาได้ขี้ไก่ขึ้นมาจากทางภาคกลางทางภาคใต้ เขาก็สิเอามาส่งนะครับ แต่ก็ปีละเทื่อเท่านั้นล่ะครับ คันใส่ขี้ไก่นะครับ แต่ปีนี้เฮาได้ขี้ไก่บ่พอนะครับ เฮาได้ขี้ไก่น้อย เพราะว่าขี้ฝุ่นเฮาบ่พอขายหลาย คันสิจกเงินก็เป็นทุนนะครับ คราวเนี่ยเฮาใส่ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้งัวก็ใส่คือกันนะครับ เฮาก็โรยเป็นตารางนะครับ เฮาโรยเป็นตาราง แล้วคราวเนี่ยขี้งัวมันสิมีฤทธิ์อยู่ได้แค่หนึ่งรอบสองรอบนะครับ สมมุติว่าในปีหนึ่ง ตั้งแต่เดือนพฤษภา เฮาสิได้ตัดอยู่สามรอบนี่ครับ พอรอบสุดท้ายเนี่ย ขี้งัวมันสิบ่งามแล้วนะครับ คันเฮาตัดสามรอบ ตัดรอบแรกไป รอบสองแพงโกล่าขึ้นมา ฝุ่นขี้งัวก็ยังพอสิเฮ็ดให้แพงโกล่างามได้อยู่นะครับ แต่แห่งรอบที่สามเนี่ย มันสิบ่เขียวเข้มแล้วนะครับ มันสิออกเป็นเขียวอ่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฤทธิ์ของขี้งัวมันก็สิบ่ดีส่ำขี้ไก่นะครับ แต่ขี้งัวมันสิปรับปรุงสภาพดิน ให้ดินมันดีกว่าขี้ไก่นะครับ แต่ขี้ไก่งามไว งามไว ผุไว แตกไวนะครับ แต่แห่งผู้ที่ใช้เคมีนะครับ ใส่ยูเรียในบาดนี้ครับ ยูเรียมันใส่ได้บ่ ขอตอบเลยครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้เป็นอย่างดีครับ หว่านยูเรียขึ้นไปเขียวแบบเขียวผิดธรรมชาติ เอาตรงๆครับ เขียวผิดธรรมชาติ แบบเขียวจนเป็นตาย้านพุ้นนะครับ บางเทื่อ แล้วคือ แต่แห่งชาปัญญาฟาร์มบ่แนะนำย้อนหยังครับ ถ้าหญ้ายังไม่หนานะครับ คันหญ้าบ่หนา บ่มีน้ำสิละลายนะครับ บ่มีน้ำสิละลายยูเรียนะครับ ยูเรียมันเฮ็ดให้ แพงโกล่า งามได้ไวแตกกอไวแท้แน่นอนครับ แต่เวลาที่เขาจะเลื้อยมันสิเลื้อยบ่เก่งคือ ใส่ขี้ฝุ่น งัวหรือขี้ไก่นะครับ แต่คันใส่เฮาใส่ขี้ฝุ่นปุ๋ยคอกเราเนี่ยหรือว่าขี้ไก่เนี่ยแพงโกล่าเขาสิเท้าเคี่ยไปหาขี้ฝุ่นนะครับ เวลานั้น มันสิจอดกันนะครับ คือ พอเถาเลื่อยเลื่อยไป มันสิมีฮากอากาศเนาะครับฮากอากาศแล้วฮากอากาศลงดิน มันสิเฮ็ดให้แปลงหญ้าแพงโกลาเฮาหนาขึ้นได้เร็วนะครับ บ่ลำบากเลยครับ แล้วบัดที่นี่ วิธีการ ประหยัดแรงเบาแรงเราในการใส่ ปุ๋ยคอกให้แพงโกลานะครับ คนบางคนก็สิว่าตัดหญ้าแล้วได้อาทิตย์หนึ่งหญ้าขึ้นล้อมๆแหลมๆค่อยมาเทฝุ่นมาเทขี้ไก่ใส่นะครับ แต่แห่งชาปัญญาฟาร์มบ่เฮ็ดจังซั่นนะครับ ตัดแล้วใส่เลยครับ ตัดแล้วใส่เลยครับบ่เพราะหยังที่ครับคันเฮาตัดผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันได้เวิ้งใหญ่แล้ว มันสิได้เอามา10สอบ20สอบ มันเมื่อยนะครับ พี่น้องครับแบบนั้นมันเมื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาตัด เวิ้งหนึ่งมื้อนี้ใส่มื้อนี้ไป2ปุ๋ยใส่มื้อนี้ไป3ปุ๋ย ก็สิได้เฮ็ดมื้อละซ้ำ นิดหน่อยนะครับเฮ็ดมื้อละนิดมื้อละน้อยนะครับ แล้วเฮาสิบ่ได้ขี้คร้านในการที่สิเอา ขี้ฝุ่นมาใส่แปลงนะครับ แล้วตัดยามใดใส่ยามนั้นตัดยามใดใส่ยามนั้นนะครับ แปลงแพงโกลาเฮาสิงามได้เบิดปีนะครับ แล้วเฮาก็สิบ่จำเป็นต้องว่า พอมันแล้งแล้วต้องมาเคลียร์ออกต้องมาเอาฝุ่นใส่นะครับ ตัดแล้วใส่เลย ตัดแล้วใส่เลยจะสะดวกมากกว่านะครับ เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้อาจจะ เป็นประสบการณ์นะครับ อาจจะความรู้อาจจะไม่ถูกต้อง100%ถ้าพี่น้อง อยากแย้ง เข้ามาได้ว่าบ่แม่นดอกจังสี่ชาปัญญาฟาร์มยินดีรับฟังนะครับ แต่จากประสบการณ์ของชาปัญญาฟาร์มเราปฏิบัติอย่างนี้ แล้วหญ้ามันหนาอย่างนี้นะครับหญ้ามันหนามันงามจังสี่นะครับ กะ สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมก็ดี ทั้งท่านที่กดติดตามไว้แล้วก็ดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใน EP ต่อๆไปครับ มีความรู้ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างขี้โม้บ้างครับ ก็ สนับสนุนกันได้เพียงแค่ท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับนี้ชาวปัญญาฟาร์มขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชาวปัญญาฟาร์ม